สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มาครับ คลิปนี้ มีราคาพิเศษมาแบ่งปัน FC เช่นเคยนะครับ เอา3องค์เนาะนะครับ3องค์พอ นะครับ ฟอร์มสวย องค์ละ 3,500 นะครับ เริ่มต้นด้วยพิมพ์ใหญ่องค์แตกลายงานะครับ เนื้อจัดจ้านนะครับ ปุ๊บ พิมพ์ใหญ่พระประธาน องค์แตกลายงานะครับ ตรงนี้ผมดูเป็นบางขุนพรหมนะฮะแต่ว่าพระเขาตัด เหลือข้างล่างนะครับพระก็เลยดูยาวๆนะครับ
นายกสมาคมชาวนาเผย
ดูเนื้อฮะเนื้อจัดมากเลยนะครับผม
จ่ายเงินให้ชาวนารายละ 1,000 บาททำให้ชาวนา
สวยเลยฮะแตกลายงานะครับองค์แตกลายงา
4,700 ประโยชน์หลังมีรายงานข่าวอาจยกเลิกเงินดังกล่าว
แกร่งหนึกนุ่มนะครับแกร่งหนึกนุ่มนะครับ
ประกาศเขตน้ำจากน้ำท่วมแล้ว 6 อำเภอเร่งเบิกจ่ายงบประมาณช่วยเหลือผู้ประสบภัยขณะที่ระดับน้ำเริ่มลดลง
เนี่ย มีรอย เส้นบังคับพิมพ์นะครับ บางขุนพรหมมักจะมีนะครับ ด้านข้าง ด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นคราบกาวนะครับ คราบกาวที่เขาพระเขาเคยเลี่ยมนะ โดนพวกน้ำยา เลี่ยมพระนะครับเนี่ย อันนี้น่าจะต้องใช้น้ำยาล้างเล็บล้างนะหรือไม่ก็น้ำยา เรียกน้ำยาอะไรอะน้ำยาเลี่ยมพระ อะไรสักอย่างครับดูเนื้อนะครับเนื้อดีมากเลยนะ
ให้โลกรู้ว่า
นี่ครับ
เมืองไทยมีดี
เนื้อจัดมากเลยนะ
สุราเป็นเหตุให้พิการได้
ชมด้านหลังนะครับ นี่ เนื้อเหมือนวัดระฆังเลยนะครับ มีเม็ดขาวแซมๆนะครับนะฮะ เม็ดขาวขุ่นนะครับ นี่ฮะ 3,500ครับ FC เนื้อสวยนะครับ จัดไปนะครับพิมพ์ลึกนะครับพิมพ์ลึกดีนะครับ 3,500 บาทครับผมนะฮะ ถูกใจใครก็แคปหน้าจอทักไลน์มานะครับ มา ต่อกันที่องค์ที่2นะครับองค์นี้เพิ่งล้างนะครับ ล้างแล้วสวยเลยนะฮะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ตอนแรกมาแห้งๆนะครับมีคราบขึ้นนะครับ พอล้างแล้วเนื้อจัดนะครับชัดเจนนะครับ พิมพ์สวยนะครับองค์นี้นะ พิมพ์สวยนะครับ 3,500 เช่นกันนะครับด้านหลัง นี่ฮะ เป็นรูปใบโพธิ์นะครับ มาส่องให้ชมองค์นี้ได้พิมพ์สวย นะครับเนื้อก็โอเคนะหนึกนุ่มนะครับ มีคราบฝ้าคราบแป้งยังอยู่นะครับ ผ้าเก่าเก็บ ดูเนื้อนะ เนื้อจัดมากเลยนะเนื้อแก่มวลสารนะครับ เราส่องให้ชม นี่ฮะ ไม่แพงนะครับ 3,500 ไม่แพงนะครับ พิมพ์ลึกดีนะครับนี่เม็ดขาวไหม ขาวขุ่นมีเม็ดดำเม็ดแดงครบเลยนะฮะ พิมพ์สวยนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ นี่ฮะเม็ดขาวเห็นไหมครับ เส้นรองเห็นลางๆนะครับ ฟอร์มสวยนะครับตรงนี้ ชมด้านข้างครับผมนี่ ล้างแล้วสวยนะล้างแล้วขึ้นเลยนะครับเห็นไหม จัดจ้านนะครับ องเมื่อกี้ออกแกร่งองค์นี้ออกนุ่มนะครับ พระมีหลายโซน พระมีรอยฝนขอบนะครับตรงนี้นะครับ สมัยก่อนก็จะฝนขอบเพื่อจะเข้าตลับเข้ากรอบเข้าเลี่ยมนะครับ สมัยก่อนจะพวกตลับพวกกรอบเนี่ยมันจะมีจำกัด อาจจะมีขนาดเดียวอะไรอย่างนี้เนาะนะครับ ก็พระบางองค์อาจจะใส่แล้วแน่นนะครับก็ฝนนะฝนเก่านะครับ ฝนสี่ด้านเลยนะ นี่เห็นชัดเลยนะ ร่องรอยการฝนขอบนะครับ เหตุผลก็คือฝนเพื่อจะเข้าให้ จะเลี่ยมนะเข้าเลี่ยมให้ได้นะเข้าตลับเข้าอะไรอย่างนี้เนาะนะครับ บางทีตลับอาจจะพอดี จนเกินไปนะครับ พระสมัยก่อนจะ พวกกรอบพวกตลับอะไรต่างๆจะมีจำกัดนะจะไม่ค่อยมีแพร่หลายนะครับ ก็ต้องบังคับพระให้เข้าได้นะครับ ดูเนื้อนะฮะเนื้อจัดมากเลยองค์นี้สวยนะ 3,500 ไม่แพงนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับผม นี่ จัดจ้านนะครับตุ๊บตับเลยนะ นี่ด้านหลังเห็นเม็ดแดงไหมครับ เม็ดพระกำแพงนะครับ นี่ไหมชัดเลย นะครับมีกรวดด้วยตรงนี้นะกรวดเทานะครับ นี่ไหม ครับสมเด็จจะมีกรวดด้วยนะฮะก็เรียกกรวดเทานะ จะพบเยอะใน บางขุนพรหมนะครับแต่ว่าระฆังก็มี นะครับ ร่องรอยนี้เป็นร่องรอยเก่านะครับเห็นไหมฮะ ร่องรอยรูปใบโพนะครับแกะเป็นรูปใบโพ นะครับสมัยก่อนเนี่ยเป็นรูปหัวใจรูปใบโพรูปข้าวหลามตัดนะครับ จะมีเป็นลักษณะของ ตลับ เลี่ยม เปิดหลังนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จับขอบเปิดหลังอะไรอย่างนี้เนาะนะครับคลาสสิกดีครับตรงนี้นะ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ผมตีวัดระฆังนะตรงนี้นะ พอพิมพ์ไปทางวัดระฆังนะครับผม นะครับ FC ดูแบบไหนก็จัดไปนะครับ 3,500 ราคาเดียวนะครับคลิปนี้นะ สวยนะตรงนี้นะครับไปน่าจะไปก่อนตรงนี้ดูแล้วนะ น่าจะมีการแย่งกันอีก นี่เรียกพระซ่อนรูปนะฮะพอล้างแล้วสวย นะครับ ใครชอบจัดไปนะครับผม มาทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ องค์นี้ก็สวยนะนี่ หลังสวยมากเลยนะครับ เคยเปิดอยู่หลายพันตรงนี้นะครับ คลิปนี้เอา 3,500 นะครับผมราคาเดียวเลยนะฮะ พระสวยเดิมๆไม่หักไม่ซ่อมนะครับน้ำหนักดีนะแห้งแต่น้ำหนักดีมากเลยนะครับแห้งแต่ไม่เบานะครับแห้งแต่ไม่เบานะครับผม เนื้อขาวแบบแก่ปูนนะครับแต่หนึกนุ่มนะปูนก็นุ่มนะ แห้งแต่ไม่เบานะครับผม น้ำหนักดีขนาดดีนะครับไม่ใหญ่มาก นะครับ นี่ฮะ แกร่งหนึกนุ่มนะครับ หนักหน่วงมือนะครับ ของนี้เคยเปิดไว้หลายพันนะครับคลิปนี้เอา 3,500 นะเอาไวๆนะครับ ตัวจริงน่ารักมากตรงนี้นะครับอยากให้ได้ไปส่องกันนะครับ พระก็แก่ปูนนะ นี่ฮะ คมชัดลึกดีจังนะครับไม่หักไม่ซ่อมด้วยนะครับผม ด้านหลังยิ่งสวยนะด้านหลังนี่นุ่มเลยนะพาโดนเหงื่อนะครับ เนี่ย หลังหนึกนุ่มเลยนะครับ เนี่ย ข้างหลังนี่เหมือนโดนฝนนิดหน่อยนะโดนฝนกระดาษทรายอะไรพวกนี้เนาะนะครับ นะฮะ ลองดูนะครับ 3,500 บาทครับ FC นะครับ ทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับดูให้ชอบและทักมานะครับ 3,500 บาทครับคลิปนี้ราคาเดียวนะครับผม ประมาณนี้นะครับ3องค์นะครับ เอา3องค์พอนะราคาเบาๆนะครับชอบองค์ไหนทักมาให้ไวนะครับผม ขอคนพร้อมโอนนะครับไม่รับจองนะครับผมขอคนพร้อมโอนนะครับปิดแล้วโอนเลยนะครับไม่รับจอง นะครับผมนะฮะ ขายจบนะครับขายจบนะฮะดูให้จบดูให้ชอบก่อนนะขายจบนะครับไม่ประกัน นะครับไม่ประกันนะครับ ดูเอานะครับผมไม่ได้ขายแพงนะให้ประกันไม่ได้นะครับ นะฮะ ถ้าประกันต้องขอสักหลักล้านนะครับ ประกันนี่ เวลาคืนหัก 30% นะครับล้านก็หัก 300,000 นะครับ สภาพแบบนี้ก็ต้องมี5ล้าน10ล้านอะไรประมาณนี้นะครับ10ล้านก็หักไป3ล้านอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> เหมือนเซียนก็ทำกันนะครับ ปวดหัวนะไม่เอาดีกว่านะครับขายจบดีกว่านะ โอเคนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับ ชอบตรงไหนยังไงทักมานะครับผม นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ